ทักทายครับอยู่ผมโป้ยเหมือนเดิมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number 8 Snap นะครับวันนี้เรามาแต่งรูปรถสีแดงกันนะครับเป็นรูปรถสีแดงที่ถูกถ่ายตอนกลางคืนด้วยครับเดี๋ยวไปดูซิว่าโทนออกมาเป็นแบบไหนนะครับพอดีมีคนบอกว่าพี่ครับช่วยแต่งรูปรถสีแดงตอนกลางคืนให้ดูหน่อยวันนี้ก็มาจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับวันนี้เราไปลุยกันเลยครับแต่งรูปรถสีแดง let's go เอาละครับก็ตามที่มีคนขอมาอย่างที่บอกไว้ข้างต้นคลิปนะครับว่ามีคนบอกว่าพี่ครับช่วยแต่งรูปรถสีแดงตอนกลางคืนให้ดูหน่อยนะครับวันนี้ก็มาจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับเรามาแต่งรูปรถสีแดงตอนกลางคืนกันดูครับ ใบนี้นะครับเป็นรถสีแดงนะครับตอนกลางคืนด้วยแต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันค่อนข้างมืดเลยนะครับวันนั้นที่ผมถ่ายมาผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ที่มันมืดมากนะครับก็ไม่กระดานไอโรสูงๆเพื่อให้ได้ภาพนะครับเดี๋ยวน้อยมันเยอะนะครับก็ใช้สัก 1,600 แล้วก็ถ่ายออกมาก็พอไหวครับเดี๋ยวลองมาแก้ไฟล์นี้กันดูครับขั้นตอนแรกนะครับถ้ามันมามืดขนาดนี้นะครับก็ดึง exposure ก่อนได้เลยครับ ผมบวกขึ้นมาประมาณนี้จะเห็นว่าน้อยมันเริ่มมาแล้วนะครับ พอดึง exposure เสร็จปุ๊บผมจะดึงค่า contrast มาทางซ้ายนะครับ ช่วยให้มันสว่างขึ้นอีกนิดนึงด้วยการลบ contrast ทิ้งไปครับเพิ่มไฮไลท์มาทางขวานะครับยัดจุดสะท้อนเข้าไปในภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับดึงค่า shadow มาทางซ้ายนะครับ ถามว่าดึง shadow มาซ้ายทำไมนะครับเมื่อกี้ผมดึง contrast มาทางซ้ายใช่ไหมครับ เพื่อให้ภาพมันสว่างขึ้นช่วยมันนะครับแล้วก็พอ contrast มันบางเนี่ยผมจะแทนที่ด้วย shadow ก็คือเงาแทนนะครับก็เลยดึง shadow มา -100 เลย ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของ ค่า black นะครับให้ดึงมาทางซ้ายนิดนึงครับตรงจุดไหนที่มันเป็นจุดมืดนะครับก็ให้มันมืดสนิทไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นภาพตอนกลางคืนนะครับเราไม่ต้องการทำให้มันแบบว่าสว่างทั้งใบมันจะดูหลอกตานะครับเสร็จแล้วผมจะปรับค่า texture นะครับบวกประมาณ 10-20 ครับแล้วก็ clarity บวก 10-20 ครับแล้วก็ค่า dehaze นะครับบวกขึ้นมาประมาณ 30-40 ครับประมาณนี้ครับเสร็จแล้วมาต่อในส่วนของ saturation นะครับผมจะบวกขึ้นมาประมาณสัก 20 แล้วกันครับให้สีดูสดขึ้นสักนิดนึงนะครับแล้วก็เสร็จตรงนั้นก็เรามาต่อในส่วนของ tone curve นิดนึงนะครับตรง tone curve ผมไม่ได้จะมาดึงเส้นตรงนี้นะครับไม่ได้มาทำโทนเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาปรับแค่ตรง highlight light dark shadow แค่4หัวข้อตรงนี้นะครับเริ่มจะปรับค่าไฮไลท์นะครับมาทางขวานะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ปรับ light มาขวานิดนึงครับ ปรับ dark มาซ้ายครับแล้วก็ปรับ shadow มาขวาอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ได้ภาพที่ผมค่อนข้างโอเคแล้ว เสร็จแล้วนะครับให้ดูตรงหัวข้อ detail นะครับตรง sharpening ตรงนี้ภาพมันถ่ายกลางคืนนะครับผมไม่ต้องการรีดให้มันคมอะไรมากมายผมปิดตรงนี้ไปเลยครับแล้วก็ noise มันเยอะนะครับผมจะมาเปิดในส่วนของ noise reduction ตรงนี้นะครับ เปิดค่า noise reduction เนี่ยประมาณ 40-50 นะครับอ่ะผมปรับไว้ที่ 50 นะครับ แล้วก็ detail เนี่ยผมจะปรับขึ้นมาประมาณสัก 70 นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของ temp นะครับ ชอบภาพ skin tone แบบไหนนะครับ ก็ดึงตามชอบนะครับ ชอบติดเหลืองดึงขวา ชอบฟ้าดึงซ้ายนะครับ ประมาณนี้ผมดึงไปทางซ้ายนิดนึงครับ แล้วก็ตรง tint นะครับ หัวข้อข้างล่าง temp นะครับ TINT ตรงนี้ผมจะดึงไปทางขวานิดนึงครับ ให้ภาพอมชมพูหน่อยๆ ก็คาดว่าใบนี้ผมจะแต่งแต่เพียงเท่านี้แหละครับ พอแล้วไม่ทำเยอะไปกว่านี้นะครับ ก็คิดว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า before after เป็นยังไงนะครับ ภาพซ้ายคือ before นะครับ ภาพขวาคือ after นะครับ detail มันอาจจะมีหายบ้างนะครับ เพราะว่าผมเปิด noise reduction ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมแลกนะครับ เพราะว่าไม่งั้น noise มันเยอะมากแล้วภาพมันจะไม่สวยจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่งประมาณนี้การเอาไปลง Facebook เนี่ยมันค่อนข้างพอเพียงแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้อัดมาติดผนังบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้ได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้ย Number8 snap ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ